แรงงานข้ามชาติในจังหวัดเชียงใหม่ทยอยเข้าจัดทำทะเบียนประวัติและบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยของแรงงานสี่ชาติตามมติครม. ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศูนย์บริหารการทะเบียนภาค ห้า สาขาจังหวัดเชียงใหม่มีแรงงานข้ามชาติลงทะเบียนไว้ในจังหวัดเชียงใหม่ถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อย คน หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค ห้า สาขาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติและบัตรประจำตัวแรงงานข้ามชาติตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนจริงๆเฉลี่ยได้วันละไม่ถึง หนึ่งร้อย คนนะครับหลังจากได้รับการอนุมัติจากอธิบดีกรมการปกครองส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาเพิ่มตอนนี้สามารถจัดทำทะเบียนประวัติเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าวันละ สองร้อย คน แต่ยังมีอุปสรรคเรื่องของการปฏิบัติงานอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเอกสารของแรงงานข้ามชาติมีทั้งประกันสังคมที่หมดอายุลายนิ้วมือไม่ตรงกันนะครับซึ่งเกิดจากความผิดพลาดทางด้านเทคนิคทำให้ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ส่งผลให้เกิดความล่าช้าจึงต้องออกประกาศให้แรงงานโทรศัพท์เข้ามาจองคิวกันก่อนล่าสุดก็จองคิวไปจนเต็มถึงสิ้นเดือนกันยายนแล้วครับ
ได้จองคิวค่อนข้างเต็มแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคิวค้าง ก็อาจจะขอให้น้องๆเขาเร่งขยาย พยายามจะทำให้ได้รอบนี้ให้ได้มากที่สุด กะว่าจะทำในรอบนี้ก็จะทำประมาณสัก คงจะทำให้ได้ประมาณสักรอบที่เปิดตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา ก็กะไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น คน ก็ขอความเมตตาถ้าเรายังได้น้องๆที่มาช่วยงานต่อ อีกสักไม่เกินหกเดือนน่าจะทำได้เบ็ดเสร็จครบจำนวน สามหมื่น
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติและบัตรประจำตัวแรงงานไปแล้วรวม ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนสำหรับระยะเวลาการดำเนินการจะถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับคาดว่าจะดำเนินการภายในกรอบเวลาตามคำสั่งได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน